สวัสดีค่ะ ถึงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยอย่างนะ
หวยเขาเอามากินหมกม่วงแล้วมาไปไว้จังซี่แล้ว
เออจั่งซี้แหล้วก็ซ้ำบ่
อืม
ถ้วยบ่แม่นถ้วยเราซื้อมื้อนั้นติ
แม่นบ่อันนี้
โอ้ คนละไซส์ถึงแล้วค่ะ บรรยากาศ บ้านพักหมอลำใจเกินร้อย ทางพุ่นกำลังเฮ็ดห้องพัก แต่ว่ามื้อนี้แม่นมบ่ไปอัปเดตเด้อพี่น้องแม่นมหลาบ กินอันนั้นบ่ได้เซาอยู่ ยังวินอยู่เด้แม่
อิหยัง
เอาหมื่นอาไปดมกลิ่นเนยในห้องมื้อนั้น ยังวินเท่าปานนี้ เดี๋ยวให้อีกจักสองสามมื้อก่อน <laughs> หลาบแล้ว บรรยากาศก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้เป็นโครงเวทีค่ะ พี่น้อง บอดเฮ็ดใหม่เลยดิแม่ สั่งเหล็กทำใหม่เลย ของเก่านี่โล เออ โลออกเพราะว่า
เอามื้อนี้มีแต่ของใหม่ตินี่
ไม่นี่ ไม่เบิดเลย ของเก่านั่นโละเพราะว่าหยังเพราะว่า บอสบอกว่าเขาใส่มาหาหกปีแล้วว่าที่นี่เตียนสื่อกระโยมแห้งเสียเหลือเกิน บอกว่าเต้นเบาๆเต้นเบาๆก็บ่ได้เนาะฟิลเด็กหน่อยมาย่านอันเกิดอันตรายก็เลยต้องเฮ็ดโค้งใหม่เพื่อให้มันแน่นหนาถาวรปีนี้เฮารองรับแดนเซอร์หลาย
จะค่อยดู
หลายนี่ แม่กุมกำมับแล้ว
จะมาจากบ้านเติงค่ะจำได้ไหม
นี่หัวก็มาอันว่างอันกลางเว้นนี่ล่ะมาฮอดเที่ยงนั่งเย็บผ้าไปจั่งใดอั่นมีดตัดผลไม้ใหม่แม่มือไปสู้จะได้คิดเลยหงุดหงิดเทิงร้อน
แม่เสียบ่ แม่เสียบ่แม่เสียบ่ว่าหงุดหงิด
เสียโลด เสียโลด
ลูกชายเด้ลูกชายอยู่ห้องก็เพิ่นก็สิคิดฮอดแหล้วเนาะ
อืม
ฮะ
ได้เอามันก็ท่านไปใช้มาหยังสิ
มันอยู่แต่ห้อง ก็ไปเสริมหล่อมาแม่โต้งได้หยังมาฝากบ่ล่ะ
ตุ้มโลด อิหยัง
ได้แนวกินแนวอยากมาฝากบ่
เสี่ยวอิหยังมาฝากมันอยู่หั่น
อาหารป่า
โอ้ยหากินไผกินมันเหรอโอ้ยอีออยมื้ออื่นอีอั่นเจ้าคือบ่บอกอีออยเอาเฮ็ดแหมเฮ็ดละโงกบ้านเขาอีออยบ้านเขาบอกโจ้แหมบ้านเขาบอกโจ้คอนวอยเฮานี่แหม
อืม
เฮ็ดละโงกอยู่อั่นผายชนะใดแหมบ้านเขาบอกโจ้แหมมันไปได้เอามามือละตาสองตามีแต่
อ๋อ
บอกมันเอามาแต่แม่มื้ออื่น
เฮ็ดละโงกเหลียง ไปจำมันอยู่กับว่ามึงเอา อันอันหนึ่งแซ่ตู้ไว้เอาไม่แม่ยักอันแกงในเด้อใช่ไหมมันก็สิเอามาหลายหรอกว่ามันสิเอามาฝากฮอดเจ้าอยู่
อ้าวแม่แล้วเราสิได้ อั่น เพิ่นสิเอาเวทีออกบ่
อิหยัง
จัด สถานที่ปฐมนิเทศนั่นเด้
นี่เขาคงเขาเลี้ยงกินแล้ว
โอ
สิเอาหม้องพู้นแม่นบ่
้ยพูดแหม่ปฐมนิเทศพูดแหม่ฟังพูดแหม่เขาสิไปให้เขาย้ายอิหยังอยู่
เรา อืมก็ง่ายทงปูนทงหยังออกก็แล้วก็ได้นั่งทนกวดหันให้จักบาทนั่น
ขวด
ดำๆนี่
ขวดแน่ขวดแน่ดำๆ.